ครับผมบ่าวจารย์ครับ เมื่อนี้เขาป่าเขาดงแล้วครับ นำหา ว่านฤาษีสมแล้ว ครับ ได้ยินพระอาจารย์เพิ่นเว้าสู่ฟังว่า ว่านฤาษีสมแล้ว มันสิคล้ายๆกันกับบอระเพ็ดพุงช้าง คล้ายๆกันกับ ว่านสบู่เลือดแดงครับ อ้าวเพิ่นว่าอีกแล้วครับ เพิ่นเลยบอกให้บ่าวจารย์ว่านำหาเบิ่งแหน่เด้อ ว่ามันคือกันนั่นแหละก็เลยสอบถามเพิ่นว่า อ่า มันเป็นจังไดครับ ท่าน พระอาจารย์ฤาษีสมแล้วเพิ่นว่าว่านฤาษีสมแล้วเนี่ยยางมันสิสีเหลือง หัวคือบอระเพ็ดพุงช้างหัวคือว่านสบู่เลือดแดงนั่นแหละแต่มันจะแตกต่างว่า ใบจะคือกันแตกต่างแต่ว่ายางมันเด้อว่าสังเกตเบิ่งยางมัน ยางมันสิสีเหลือง ถ้ายางสีเหลืองเนี่ยเป็นฤาษีสมแล้ว พระอาจารย์เพิ่นว่านะครับ ถ้ายางขาวถ้ายางใสบริเพชรพุ่งสร้าง ถ้ายางแดงเนี่ยเป็นสบู่เลือดแดง นะครับ ก็เลยถามว่า มันสรรพคุณ คือกันบ่ครับพระอาจารย์ สรรพคุณคือกัน แต่ว่าฤาษีสมแล้วนี่มันสิบ่ได้ปรุงแต่งอีกว่าซั่นอ้าว เออเพิ่นว่าว่านฤาษีสมแล้ว ฝานหัวมันจะเป็น ออกสีสีเหลืองๆ หัวก็จะเป็นสีเหลืองครับ ถ้าฝานแล้วหัวจะคล้ายๆกัน เดี๋ยวพ่ออาจารย์จะนำหาเบิ่งก่อนครับ ว่าสิเด็ดเบิ่งอันนี้ว่ามันเป็น ฤาษีสมแล้วหรือ สบู่เลือดแดงครับต้องพิสูจน์ยางกันละครับบัดนี้ ครับต้องเด็ดเบิ่งยางว่าซั่นครับ อาจารย์สิเด็ดเบิ่งยางนะครับว่ายางมัน ตัวนี้เป็นยาง สีใดครับ คุณว่าต้องสังเกตยางด้วยครับเด้อ เอาใส่นอกบ้าน โอ้ตัวนี้คือเป็น สี ครับสังเกตยางครับ ใช่ละ กล่องไปทางไหนนอกบ้าน เดี๋ยวจะเอาว่างไว้เบิ้งสังเกตเบิ้งครับ ต้องสังเกตเบิ้งยางครับ ครับ ตัวนี้เป็นว่านสบู่เลือดแดงครับ นี่สังเกตเบิ้งยางมันครับ นี่ยางแดงๆครับ ตัวนี้เป็น สบู่เลือดแดงครับ ยังบ่ทันยังบ่ทันพอยางเหลืองครับ ตัวนี้เป็นสบู่เลือดแดงหัวจะเป็นคล้ายๆกัน นะครับตัวนี้หัวจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ครับใบมันจะขึ้น มาตามต้นไม้ หัวมันอยู่นี่ครับนี่ไม่เถาขึ้นมา เกี่ยวขึ้นมาต้นไม้ครับ ก็เลยมาพิสูจน์ที่ยางมันครับ เดี๋ยวพระอาจารย์จะลองเบิ่งเด็ดเบิ่งยางมันครับ นี่คือการพิสูจน์ว่า ยางแดงหรือยางเหลือง ถ้ายางเหลืองจะเป็นฤาษีสมแล้วพระอาจารย์บอกไว้ครับ ตัวนี้เป็นตัวแดงครับ จะออกสีแดง เป็นว่านสบู่เลือดแดง ใบจะเหมือนกันเปียบครับแตกต่างอยู่ที่ยางครับ ตอนนี้พอท่านได้เป็นหน่วยตอนมา เวลาปลูกไว้แล้วหน่วยมันหล่นลงมันก็สิเป็นหัวครับ ตัวนี้สบู่เลือดแดง สังเกตดูยางแล้วครับ นี่คือหัวมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละครับ ตัวนี้หัวตัวนี้เป็นตัวแดงครับ ดูยางมาแล้วยางแดง ครับนี่คือหัวหนึ่งครับ หัวจะคล้ายๆกันนะครับ นั่นก็หัวหนึ่ง ดูว่าต้องพิสูจน์ยางมันครับ ว่ายางมันจะสี เหลืองหรือสีแดง ดูใบมันที่ขึ้นมาต้นไม้นี่แหละครับ เดี๋ยวจะพิสูจน์ยาง ว่ายางเหลืองหรือยางแดง ใบก็เหมือนกันครับ ต้องเด็ดดูก่อน ต้องดูดูที่ยาง อ่าตัวนี้ก็ตัวแดงครับ ยางสีแดง สังเกตยางมันนะครับ ครับหัวนี่หัวใหญ่ครับ เดี๋ยวต้องมาพิสูจน์ก่อนครับ ตัวนี้หัวใหญ่โอ้ห้อยบนปาดออกไปแล้วเห็ดนั่นแหละตัวเนี่ย ครับต้องสังเกตที่ เด็ดก้านมันออกครับ โอ้ครับ ตัวนี้ยางเหลียงครับ ยางเหลียงจะเป็นฤาษีสมแล้ว อ่าฤาษีสมแล้วเพิ่นบอกว่าเอาตัวนี้ อ่าเพิ่นตามหาว่ามันจะแก้โรค ครับแก้โรคเบาหวานแก้มะเร็งปอด นะครับตัวนี้แก้โรคเบาหวานแก้มะเร็งปอด เพิ่นเอาไปฝานเจ็ดฝาน ฝานบางๆแล้วต้มทีละฝานครับมันจะมีรสขม นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูว่าตัวนี้ยางมันตัวนี้ยางเหลียงครับ นี่ครับสังเกตเบื้องยางครับสังเกตที่ยางครับหัวนี้เป็นยางเหลียงครับท่าน อาจารย์เพิ่นบอกว่าเพิ่นเอา เอามาปลูกไว้พอไว้ผสมกันอยู่ตรงตรงนั้นแหละ ให้ไปสังเกตเด็ดดูยางมันเด้อ มันมีทั้งฤาษีสมแล้ว มีทั้งไอ้ ฤาษีสมแล้วมันยางจะสีเหลือง หัวจะเหมือนกัน อ่า สบู่เลือดแดงยางมันจะแดง บริเพชรพุงช้างยางจะใส นะครับท่านบอกมาบ่าวจารย์ก็เลยมา หาแกะดูพิสูจน์ดูครับมาสำรวจดูว่า อ่ามันจะแตกต่างกันยังไงท่านบอกว่าแตกต่างกันที่ยางมันนั่นแหละหัวก็เหมือนกัน นะครับถ้าหัว ฤาษีสมแล้วนะ ถ้าฝานออกมาปาดออกมาแล้วหัวข้างในมันจะสีเหลืองยางก็สีเหลือง บรเพชรพุงช้างหัวก็สีขาวยางก็ สีใส และสบู่เลือดแดง ยางแดง นะครับเนื้อในมันจะออกโทนแดงเหมือนกันครับ อ่านี่โอ้นึกว่ามัน ใบ ใบก็เหมือนกันครับ เมื่อนี้มาสำรวจเบิ่งครับมา อ่าว่าบริเพชรพุ่งสร้าง ครับว่านสบู่เลือดแดงกับฤาษีสมแล้วจะแตกต่างกันจังไดครับ ก็เลยเขามา เลาะเบิ่งครับ น่าพิสูจน์เบิ่งบามันแตกต่างกันหรือบ่ ก็ใช่แล้วครับ ตอนนี้กำลังหาบริเพชรพุงช้างอยู่ บริเพชรพุงช้างหัวเหมือนกันครับมีรสเดียวกัน แตกต่างอยู่ที่ยาง อ่ามือนี้ไอพ่อสองยางแล้วครับ ตอนนี้ตัว ยางสีเหลืองหรือสีสมแล้ว โอ้ให้เพิ่นปาดไปเขายาแล้วครับ เหลือเพียงหนึ่ง ประมาณนี้ ครับหัวเป็นลักษณะสิ โอ้เพิ่นปาดออกมาไปเฮ็ดยาแล้วครับ เพิ่นบอกว่ายาแก้มะเร็ง มะเร็ง ปอด แล้วก็ ยังแก้เบาหวานได้ด้วย นะครับ อันนี้เป็น อ ของสูตรของพระอาจารย์ โอ้นี่คือหัวหนึ่งครับนี่หัวใหญ่ครับ นี่คาดว่าปาดออกไปแล้ว ต้องดูที่ยางอีกก่อนครับ นี่เพิ่งปาดออกไปแล้วครึ่งหนึ่งครับ เดี๋ยวสังเกตว่ายางมันก่อน ว่ามันตัวเหลืองหรือตัวแดง เห็นไหมบ้าน อ๋อครับ ตอนนี้ตัวเหลืองครับเป็นฤาษีสมแล้วครับ สังเกตที่ยางเหลืองครับ นี่นะยางมันออกมาสีเหลืองครับ เพื่อนบอกว่าฤาษีสมแล้วเนี่ยมันจะ ไม่ได้ปรุงอีกครับเพราะว่าฤาษีปรุงไว้แล้วพระอาจารย์บอกว่ามัน แก้มะเร็งปอด แก้เบาหวานครับ นี่บ่าวจางเลยนำหาพิสูจน์เบื้องแล้วครับ โอ้แต่ก่อนนึกว่ามัน รสชาติมันขมเหมือนกันครับแต่แตกต่างที่ยางครับ โอ้หัวนี่หัวใหญ่ครับ อันนี้เป็นฤาษีสมแล้วครับ ถ้าบรเพชรพงช้างหัวมันจะใหญ่เกลี้ยงครับ ตอนนี้คงเป็นฤาษีสมแล้ว เพื่อนบอกว่าเพื่อนเอามาไว้สองตัว เอาฤาษีสมแล้วกับ สบู่เลือดแดง เดี๋ยวไป พ่อบรเพชรพงช้างอยู่ไสเดี๋ยวบ่าวจารย์ไทยทำให้เบิ่งนะครับเด้อ นะครับ ตอนนี้พอสองอย่างแล้วครับ ครับต้น ต้นนี้ก็หัวต้นนี้ก็ยางเหลียงเหมือนกันครับ อ๋อนะครับตัวนี้มัน เพื่อนเอามาอนุรักษ์ไว้นะครับ เพื่อนบอกว่าเอามาสองอย่างมันก็ ถึงฤดูมันก็เป็น หน่วยเป็นลูกเป็นนั้นหล่นลงลงมามันก็ อยู่ขยายพันธุ์อยู่ตรงนี้แหละครับตรงนี้เป็นดงใหญ่อยู่โอ้ครับ น่าสนใจมากๆเลย เดี๋ยวถึงฤดูมันเป็นหน่วย บ่าวจางกสิมา ขอเอาไปเห็ดพันธุ์อนุรักษ์ไว้คือกันครับ มันจะสูญพันธุ์แล้วครับ เพื่อนบอกว่ามันเป็นยาแก้เบาหวานฝานบางๆแล้ว ต้มทีละชิ้นนะครับ ให้เคี่ยวกินไม่กินไปเรื่อยๆครับกินเบาหวานกินไปเรื่อยมันจะมีรสขมครับ มันจะลดความดันลดเบาหวาน แก้มะเร็งปอด นะครับ ครับหัวนี่เปอร์เซ็นต์ต่อยมันอยู่ครับ เพิ่นเอาไปปาดเอาเป็นบางหัว ครับหัวนี่ให้เอาไปครึ่งหนึ่งแล้ว เพิ่นว่าถ้าหัวใหญ่ต้องผ่าครึ่งถ้าเอาไว้ครึ่งหนึ่งมันไม่ตาย แล้วก็เอา ปูนหรือว่าอะไรมาทาไว้กันเชื้อราไม่ให้มันเน่า นะครับ นี่เพิ่นเอาปาดไปเฮ็ดยาครึ่งหนึ่งแล้วครับ ตัวนี้เป็นฤาษีสมแล้วครับ ครับเดี๋ยวไปสังเกตบ้างอีกรอบนึงครับ นี่เด้อครับเด้อหัวจะเป็นสิครับ จะมีรากเดียวโอ้บกะ นั่นครับเพื่อให้เบิ้งได้ครับ เป็นหัว ว่านฤาษีสมแล้วตัวนี้ยางเหลียงครับ ฤาษีสมแล้วมายางจะสีเหลืองครับไม่ต้องผสมอะไรอีก เพื่อนบอกว่าให้ต้มกินเดียวๆครับ อ่ามะเร็งปอด มะเร็งตับมะเร็งปอดเพื่อนบอกว่ายาแก้มะเร็ง นะครับแล้วก็ ยังแก้เบาหวานแก้ความดันได้ด้วยประมาณนั้นแหละครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวจารย์ สมุนไพรไทยพาพี่น้องเบิง ว่านฤาษีสมแล้วไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวยังติดตามไปเรื่อยๆด้วยครับเด้อ ยังอีกหลายตัวครับจะนำหาอีกเบื้องหลายอย่างอยู่ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามบ่าวจารย์ครับ